แรงกดดันขนาดนี้ช่างน่ากลัวเหลือเกิน เฮ้อฮ่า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 ยอมจำนนซะเถอะ แค่คุกเข่าขอความเมตตาเสียเถอะ หรือว่าจะให้ตัวข้าทรมานพวกเจ้าให้รู้สึกถึงความทุกข์ยากนิดหน่อยดีล่ะ
ต้วนทงเทียน ศิษย์ของนิกายอี้ชิงของข้าแม้จะต้องตายแต่ก็ขอไม่จำนนต่อพวกวิถีมาร
ฮ่าช่างช้าเสียจริงๆ ไม่ไหวกะโหลกที่อยู่เบื้องหลังของเขานั้นเป็นแม่เหล็กสวรรค์ทมิฬด้วยพลังวิญญาณที่มันดูดกลืนก็สามารถดับสลายได้ หากมันพึ่งสมบัติเช่นนี้ก็มีแต่จะทำให้พวกเราตายสถานเดียว
ให้ตายสิ มันเป็นแบบนี้ไปได้ยังไงกัน <coughs> หานเจียว เจ้าเด็กโง่นั่นยังคงปิดด่านอยู่แน่ หวังว่าจะไม่มีใครพบเจอถ้ำสวรรค์ของเขานะ และก็ชางเย่เอ๋อ พวกเจ้าทุกคนขอโทษด้วย ในฐานะอาจารย์แล้วข้าปกป้องพวกเจ้าไม่ได้ ขอแค่พวกเจ้ารอดออกไปได้ แล้วก็
ความโกรธเกรี้ยวที่สะสมมาตลอดหลายร้อยปี วันนี้จะต้องสิ้นสุดลง น่าสงสารนัก
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มีสาวงามปรากฏขึ้นมาอีกคนแล้วด้วยสิ นางกระโดดลงหน้าผาไปแล้ว ข้างล่างนี่ลึกยิ่งกว่าอเวจีเสียอีก
ไล่ตามนางไป อย่าปล่อยให้นางหนีไปได้
เพื่อจัดการไล่ตามพลังวิญญาณก็แทบจะหมดแล้ว ตอนนี้แม้จะขี่กระบี่ไล่ตามก็ยังทำไม่ได้เลย
รีบตามไป
คงต้องตายอย่างไม่ต้องสงสัยแน่เลย ต่อให้ตายไปข้าก็จะไม่ให้พวกเจ้าทำสำเร็จหรอก ถ้าหากเป็นชายคนนั้น หากข้าได้ฝึกฝนคู่กับเขา ตอนนี้ก็คงไม่เป็นไปแบบนี้แน่ๆ ชาติหน้าจะสามารถได้เจอกับเขาอีกไหมนะ
แม่นางโม่ เหตุใดท่านถึงลงมาเช่นนี้
ศิษย์พี่ฮาน นี่มัน พวกเราตายกันแล้วอย่างนั้นหรอ ทุกคนอยู่บนสวรรค์ใช่ไหม
แจ้งเตือน ความประทับใจของโม่จูที่มีต่อท่านเพิ่มขึ้น ค่าความประทับใจในยามนี้คือ 5.5 ดาว ศิษย์น้องโม่ในที่สุดก็หาเจ้าเจอจนได้ ศิษย์น้องฮาน
ทำไมเป็นเช่นนี้ล่ะ ฝากดูแลนางด้วย
โม่จู ข้าต้องไปที่ยอดเขาหลักแล้ว ศิษย์น้องหานนี่เจ้าฝึกฝนวิชาอะไรอยู่กันแน่
เจ้าเองก็อยู่บนสวรรค์ด้วยเหรอ
ผู้บำเพ็ญระดับหลอมรวม3คนที่สู้กับข้า3คนต่างถูกหานเจียวผู้นี้ผ่านทางสังหารเพียงพริบตา สถานการณ์เช่นนี้เริ่มไม่ค่อยสู้ดีแล้วสิลมปราณของขั้นแปลงเทพเริ่มคลุกคลุ้นไปทั่วยอดเขาหลักหากจะตำหนิก็คงตำหนิที่ข้ามาช้าไป ฮะยอดเขาอี้โหยที่ทางนั้น พวกผู้บำเพ็ญสายมารกำลังห้อมล้อมเหล่าพวกศิษย์พี่หญิง ศิษย์น้องรอพวกเราข้าหาทางออกได้สักหน่อยเจ้ารีบพาศิษย์น้องใหม่หนีไปเลยนะ
ศิษย์พี่มั่ง
ต้องเตรียมตัวเตรียมใจไว้พวกเราอาจจะได้ตายก่อนแน่ๆส่งพวกมันไปลงนรกซะสามประกายแสงนี่มันอะไรกัน
สามหรือว่า
ทั้งหมดถูกจัดการเลยเหรอเนี่ย
ศิษย์น้อง
ข้าให้โอกาสเจ้า จะตามข้ากลับไปที่ยอดเขานิกายลัทธิมารฟ้ามืดเสียแล้วข้าจะไว้ชีวิตเจ้า
เฮ้อต้นธงเทียนบีบบังคับให้พ่อแม่ข้าต้องตายข้าน่ะไม่มีทางกลับไปหรอกต่อให้ตายก็ไม่ไป
งั้นเหรอเช่นนั้นเจ้าต้องโดนข้าลงโทษซะหน่อยแล้วดาบของข้าล้วนชุบไปด้วยพิษ
เอ๊ะ ท่านสามี
เฮ้สรุปยอมตกลงไปแล้วอย่างนั้นหรือเช่นนั้นก็จงตามข้ากลับมาซะ ข้าบอกเลยเจ้าน่ะจะไม่เชื่อฟังได้ยังไงเมื่อพบเจอคนที่แข็งแกร่งกว่าอยู่ต่อหน้าแล้วนะ เฮ้เฮ้เฮ้